วันนี้เรามาลองกินอาหารอินเดียกันนะคะ ที่ร้านชื่อว่ากินเพลินค่ะ ไปกินกัน
ไหนแนะนำเมนูเร็ว เราสั่งอะไรไปนะ
เราสั่งอันนี้ไป แล้วก็อยากลองกินอันเนี้ย แต่กลัวกินไม่หมด
เราสั่งอะไรไปอีก
แล้วก็สั่งอันนี้ สั่งอันนี้ เก้นมาซาล่า นั่งนั่งพี่เลี้ยงเอง
มาแล้วนะครับ อันนี้เรียกอะไร เรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่า
Chicken
Chicken tikka masala อันนี้
Chicken tikka masala ปั๊ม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 อันนี้ล่ะ
ส่วน อันนี้คือปานีปุรี
ปานีปุรี
อะไรไม่รู้
อันนี้ล่ะ
ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ชาอะไรนะ
ฮะ
ชาอะไร
ชาชักปักใต้
เออ นั่นแหละ
ไม่ใช่
เอา ชาอะไรก็ไม่รู้ปูนีปูรีอะไรไม่รู้
อันนี้เป็น เมนูที่แอบสั่งตอนผมไม่อยู่นะครับ
ชื่อว่า Chicken tikka jeera rice อันนี้
ชื่อว่า เมนูข้าวหน้าไก่แอบสั่ง
เขาเสิร์ฟผิด
เชีย อ่ะกินเดียว
พี่กินไม่อิ่มหรอกนี่ถ้าเขาไม่สั่งเพิ่มอะ
อ่า
ใส่สีดำก่อนแล้วก็ใส่สีเขียว
ข้าง ข้างในมีอะไรบ้าง
มีเม็ดมะม่วงมีเบคอน
กินดิ
แล้วก็แค่นี้แหละ
อืม แวบ เป็นไข่นกกระทานะครับ เป็นไงบ้างครับป้า
แปลกเลย เขาบอกให้รีบกินอันนี้เดี๋ยวแข็ง
อ่ะกิน เขากำลังทำหน้าที่อยู่ครับ เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ กินเรื่องรอง แค่ถ่ายก็อิ่มแล้ว
บ้า
จริงๆแล้วเราไม่ได้สั่งมากินนะเราสั่งมาถ่าย กินเป็นผลพลอยได้ครับทุกคน <laughs> ดูความตั้งใจของเขา
อันนี้เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
Chicken ราชคาชูรี
ขออีกทีดิ
Chicken ราชคาชูรี
อ๋อน่าจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน
ข้างบนเป็นโยเกิร์ต
กิน ตัดภาพมาตอนนี้นะคะ อิ่มยัง
ว่าถ้าได้ขนมอีกสักนิดหน่อยก็จะ
อ๋อ
พี่ไปสั่งไอติมให้หน่อย
เนี่ย เรียบครับไม่มีเหลือ ฝีมือคนนี้เอง
พี่ไปสั่งไอติมให้หน่อย นี่นะคะ อะไรไม่รู้
นางยังไม่หยุดครับ
กินข้าวต้องกินหวาน
เดี๋ยวมีครัวซองอีก4ชิ้น My God
พี่กินไหมล่ะ เนี่ยพี่กินไหมล่ะ
My God
พี่ก็อยากกินเขารู้
ดู
ชิมชิมนะ มันเหมือน เต้าหู้นมสดอะที่แช่แข็ง
อืม
อ๋อแล้ว
ก็เดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับเราก็จะ คุณลุงให้กินอันนี้ ล้างปาก ท้าย เอาหล่นนะครับโทรศัพท์หนูจะหล่น เอายัง
อะไรจ้า
อ๋อเดี๋ยว
เป็นไง
มันจะมีเม็ดสีมันจะหวานหวาน
เคี้ยวแล้วกลืน
ก่อน มันก็เป็นเครื่องเทศ ไม่เป็น ไม่ได้ของอะไรบ้างเขาบอกกลืนด้วยครับ
กลิ่นเป็นไงอะ
กลิ่นก็จะหอม หอมแบบ หอม
หอมมากหอมมากอ่ะ
หอมโบราณโบราณ แต่กลืนไม่ไหวจริง
เหรอทำไมอะ พี่ไม่เสียดายเหรอพี่จะคายออกมา พี่เป็นคนเสียดายนี่พี่ต้องกลืนแล้วแหละที่เขาว่า เริ่มมีอาการ
พยายามจะกลืนนะแต่ว่า กินไม่ลงครับ
แต่ทำไมเคี้ยวเหมือนแบบเป็นหมากฝรั่งเลยอะ
เพราะมันเป็นเปลือกอ่ะมันเกรน
พอยัง
เราจะปิดคลิปด้วยอันนี้เหรอ
ปิดคลิปด้วย
ถ้าค่อยๆเคี้ยวก็พอได้
หน้าม้าเกาหลีและหัวจุก
มันก็ค่อยๆกลืนไปได้ต้องเคี้ยวแบบเยอะๆหน่อย อืม กลืนลงไปแล้วนะครับทุกคน
บ๊ายบายก่อน
เรียบร้อยไปแล้วนะครับอาหารอินเดีย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
กินเสร็จแล้วก็เต้นได้เลย
ดึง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  อ่ะเดี๋ยวสิเป็นไง
ก็ดีนะก็แปลกใหม่ดีอร่อยในแบบของมัน
แค่เนี้ย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
บรรยายแค่เนี้ย อินเดีย
เออก็อร่อยดีอะพี่ว่าไงอะ
อร่อย
กินบ่อยนะ อะไรที่ตัวเองไม่ได้สั่งก็กินเนาะ
อ้าว แล้วถ้าสั่งก็เกินดิ